ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมาลงเลขสรุปเด่นบนล่าง สรุปโค้งสุดท้ายเด่นบนล่างเนาะครับเนาะ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ นะครับ คลิปที่ลงไปคลิปแรก เด่น 1 จับคู่ก็มี 13 12 15 61 71 81 91 ครับ ชุดเด่นก็มี 71 81 91 สามตัวก็มี 391 ครับ ส่วนเลขล่างที่ลงไปเนาะครับเนาะ เลขล่างที่ลงไปก็มีเด่น 8 กับ 9 ครับ เด่น 8 กับ 9 วิ่ง 9 ตัวเดียว เวลาจับคู่ก็มี 90 92 94 ชุดรองก็มี 82 84 72 ครับ ครับ ก็มาสรุปกันในมื้อนี้เนาะครับเนาะ ส่วนสำหรับเลขบนเนาะครับ เลขบนนี่ก็สิมีตัวกัน ตัวกันมาเพิ่มอีกสามคู่ครับ เพราะว่าลงไปทีแรกลืมลงตัวกันไปนำเนาะครับเนาะ ตามสูตรมันก็มีตัวกันอยู่ครับ นะครับ สูตรมี 61 71 81 91 63 83 72 ครับ ตัวกันก็สิเพิ่มมาเป็น 63 83 72 ครับ เอาเบิ่งกันเลยครับ สรุปบน โค้งสุดท้าย ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ เป็นเพียงแค่แนวทางที่นำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นเด้อครับ บ่แนะนำให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะ เด่นบน 0 7 1 ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 7 กับ 1 ครับ วิ่ง 1 ตัวเดียว วิ่ง 1 เนาะครับเนาะ ส่วนเลขจับคู่ก็มีหลัก 10 งวดที่แล้วลงหลัก 10 ไป ครับ หลัก 10 6 7 8 9 0 1 เนาะครับเนาะ ก็จะมาตัดลงอีกครับ เพราะว่าหลัก 10 มันมีอีกสูตรหนึ่งชนกัน ก็สิเหลืออยู่ 6 7 8 9 ครับ หลัก 10 เด่น 10 6 7 8 9 ครับ หลัก 10 เหลือ 6 7 8 9 ครับ สี่โตครับ หลัก 10 เด่น 6 7 8 9 ครับ เลขกะสิเหลือ 60 หลัก 10 เด่น 6 7 8 9 เนาะครับเนาะ ส่วน 1 2 1 1 3 1 2 1 5 กะสิตัดออกไปกะสิเหลือแต่ 6 7 8 9 เนาะครับ กะสิเด่น 6 1 7 1 8 1 9 1 ครับ เป็นชุดเด่นครับ ก็สิมีชุดกันเนาะครับเนาะ ชุดกัน ชุดกัน เพื่อ 07 71 67 89 หลุดเนาะครับเนาะ ว่าเลขหลัก 10 มันก็มี 901 หลัก 10 ที่ตัดออกไปเนาะครับ ถ้า 61 71 81 91 มาเนาะครับ เลขก็สิมาตัวรองเนาะครับนะ ตัวรองก็สิมี 63 83 72 ครับ รอง 63 73 63 83 ครับ โอ้ย 63 83 ครับ 63 83 72 ครับ เป็นตัวกันครับ เป็นตัวกัน อันนี้แค่ตัวกันเนาะครับเนาะ สมมติว่าตัวเด่นมันบ่มาเนาะครับ ถ้าตัวเด่นมัน สมมติว่าตัวเด่นมันหลุดเนาะครับเนาะ ตัวกัน กันไว้ 5 บาท 10 บาทครับ ชุดเน้นเนาะครับ ฟันธงก็สิมี 91 ครับ 91 61 ครับ สองคู่ 61 91 ครับ สามตัว ทีนี้หลักร้อยมี 0 กับ 3 ครับ 0 9 1 3 9 1 ครับ ครับ สำหรับเลขบนเนาะครับเนาะ สรุปโค้งสุดท้าย โอ้ย กล้องคือเป็นจังซี่เนาะ คือบ่ชัดว่ะ ครับ ครับ สำหรับเลขบนสรุปโค้งสุดท้าย ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัว เด่น 071 ครับ เด่น 071 เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 7 กับ 1 วิ่ง 1 ตัวเดียวครับ วิ่ง 1 ตัวเดียว ส่วนเลขหลักสิบก็มี 6 7 8 9 ครับ ชุดเด่นก็มี 61 71 81 91 ครับ ชุดกัน มีชุดกันเนาะครับเนาะ ชุดกันก็มี 63 83 72 ครับ ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธงครับ มี 91 กับ 61 ครับ 91 กับ 61 ส่วนเลขสามตัวก็มี 091 391 ครับ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านี้เด้อครับ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ บ่สนับสนุนให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคน กดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำแน่เด้อครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ เลขล่างบ่ได้สรุปจ้ะ มาสรุปในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปมันยาวไปถึง 8 นาทีแล้ว